สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เกี่ยวกับรถอีกแล้วนะครับ สังเกตเห็นยางไหมครับ นั่นแหละ สีมันไม่ค่อยดำนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันดำใช่ไหมครับ ใช่ครับ สีกล้องมันเพี้ยน เดี๋ยวปรับก่อน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมเอาผ้ามาชุบน้ำให้ดูก่อน พอเช็ดยางแล้วสีมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสียางธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันไม่เป็นธรรมชาติกันนะครับ โดยของสิ่งนี้เลย มี2อย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นขวดเปล่า ใช้ผสม อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มโชว์พลังนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ผมจะใช้แค่ครึ่งขวดนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือแล้วก็กินครับ เสร็จปุ๊บก็เทใส่ขวด ดูไปดูมามันก็ไม่น่าดูเท่าไหร่เลยนะ ส่วนน้ำยาล้างจานก็ใส่ประมาณนี้นะครับ นิดเดียวพอ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า มาลองทาดูกัน ผมจะลองแค่บริเวณนี้นะครับนะ จะได้เห็นความแตกต่างว่าทาแล้วเป็นยังไง ไม่ทาเป็นยังไง พอทาออกมาแล้วปุ๊บก็ดำเลยนะ ถ้าเทียบกับอีกฝั่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดำปีนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึง มันแบบชุ่มฉ่ำเลย นี่ดูตรงนี้ สีแตกต่างกันเลยนะครับ ฝั่งที่ทาเนี่ยดำขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวจะลองเทน้ำล้างดูครับว่ามันจะหายดำไหม ก็ยังมีความดำอยู่นะครับ แต่ว่ามีแค่นิดเดียวนะ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คนสงสัยกันใช่ไหมครับว่า M150 เนี่ยมันมีน้ำตาลใช่ไหม ซึ่งมันเหนียวแน่นอน แต่พอมาทากับล้อแล้วเนี่ย อยากรู้ว่ามันจะเหนียวหรือเปล่า เหนียวแค่ไหนนะครับ ในคราวนี้ผมจะลองทิ้งไว้ให้แห้งดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแห้งเรียบร้อย ลองจับดู ก็ลื่นนะครับ แต่มันลื่นๆแบบลื่นเหนียวๆอ่ะ ลื่นๆเหนียวๆ ถ้ากดแรงก็เหนียว ถ้าลูบเบาๆมันก็ลื่น แต่มันก็ยังมีความเหนียวอยู่ เดี๋ยวมาลองดูภาพเปรียบเทียบดูนะครับ ก็มี2ภาพ โอเคครับ ก็สรุปว่าน้ำยาทายางดำสูตรนี้นะครับ ที่เห็นกันเยอะๆในพวก Facebook TikTok YouTube เนี่ย ก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่ามันจะดำแค่ช่วงแรกๆนะครับ มันจะ ช่วงแรกๆเนี่ยจะดำ แล้วก็พอทิ้งไว้สักพักเนี่ย มันก็จะเริ่มจางลงไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลย ผมก็จะได้ตังค์จาก YouTube ละไปแล้วครับ สวัสดีครับ